มันก็จะมีศิลปินที่เรารู้จักอ่ะให้ทุกคนบอกกันเลยแกมมี่ในศิลปินในยุค 90 ตอนนั้นเนี่ยรุ่นเดียวกับเราเนี่ยที่คุณรู้จักมีใครบ้าง พี่เจเจตริน
พี่เจมาพร้อมกันป่าวะหรือเขามาก่อนวะ
มาก่อน2เทปแต่ว่าเขาก็อยู่ในคาบเกี่ยวมาพี่เจ
อ๋อในยุคนั้น
ใช่ไหมทาทา พี่เสกโลโซที่เราเห็นนะ
มอส
พี่มอสปฏิภาณ
พี่และพี่เต๋ากับ RS
อันนั้นอยู่ RS
แล้วใครนัทมิเลีย
เนี่ย นัทมีเลียแคทเรียอิงลิชนะครับพี่อีทวงไฟนี่ก็อาจจะมาก่อนหน่อยแต่ก็จะอยู่ในคาบเกี่ยวที่แบบมาแล้วเหมือนกันไล่ๆมาเป็นวง
ใช่เปล่าวะ คูณ3 ซุปเปอร์แก๊ง
นั่นแหละ
แคทอิงลิช
แคทอิงลิช
แคชมาทีหลังแต่อยู่ในยุคนั้น
ฮะแล้วก็มา RS นี่ก็มีพี่เต๋า ใช่ไหมแล้วก็จะมีใครอ่ะบาซู เจมพี่เจมเรืองศักดิ์มีนุชสุธิดา มีแรปเตอร์มีลิปออยนี่คู่แบบว่าคู่กินกันไม่ลงนะถ้าเป็นรถแข่งเนี่ย
ไม่สมัยก่อนเนี่ยค่ายเทปอะเวลามีศิลปินออกมาเนี่ยเขาจะจับมาบัฟกัน ถ้าเกิดเป็นศิลปินคู่เขาก็จะต้องมีคู่ออกมามีมอสก็ต้องมีเต๋า อย่างเงี้ยมีฟัน
มีลิปกับออยก็ต้องมีฝันดีฝันเด่นและเขาอ่ะไม่พอเขามีแรปเตอร์มาบี้ผมอ่ะตรงกลางตายครับ
ก็มีฝันดีฝันเด่น แรป
เราตายคู่
เตอร์เป็นลูกครึ่งพูดภาษาอังกฤษแล้วเจอ
จีน
เจ๊กชนบทชลบุรี พูดไทยก็งงพูดอังกฤษก็ไม่ได้ มัน
แล้วก็ส่วนของคีตาก็จะมีเนี่ยก็จะมีด็อกเตอร์คิดฝันดีฝันเด่นใช่ไหมแล้วก็จะมียูโฟ
ยูโฟ ทิกแท็กโท
ทิกแท็กโท
แจ็คจิว
พี่อ้อมก็จะอยู่อีกยุคหนึ่งแล้วก็ข้ามไปอีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็มียุ้ยปัทววัน
ใช่
ใช่ไหม
คือที่เราเล่าตรงนี้มันเป็นยุคที่เรียกว่ามีศิลปินในดวงใจหลายคนที่โตมาในยุคนั้นเหมือนกันนี่ยังไม่พูดถึงในเรื่องของการแสดงในบทของพวกแบบหนังหรือละครนะเอาในโหมดของเรียกว่าเพลงก่อนเพราะว่าเราโตมากับการอยู่ในวงการเพลงฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นยุคที่มีความเฟื่องฟูในเรื่องของบทเพลงมากมันจะมีเพลงตีหัวเข้าบ้านก็คือเพลงช้าเพลงเร็วแล้วก็เพลงกลางฉะนั้นเนี่ยในศิลปินที่ออกมาในหนึ่งคนเนี่ยจะมีอยู่3บทเพลงที่เรียกว่าเพลงตีหัวเข้าบ้าน
แต่เราอาจจะมาพูดในส่วนของที่ว่าเพลงที่ครองใจทุกคนเอาไว้บอกรักบอกเลิกบอกอกหักรักเขาข้างเดียวเข้าข้างตัวเองก็จะส่งเพลงไปตามแพ็กลิงก์เป็นบทกวีหรือว่าโทรศัพท์เข้าไปโดยที่ไม่บอกพ่อแม่เขาแล้วก็โทรเข้าไปแล้วก็เปิดเพลงให้เขาฟังหรือบางทีก็โทรไปบอกดีเจ กรีนเวฟ Green Wave หรือว่า Hot Wave แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นของอะไร
Radio No Problem
พี่ไก่สมาพล
88.0
พี่จุ๋มนพพรนะพี่
อุ้ยหลายคน
หลายคน แล้วก็โทรเหมือนโทรพี่ฝากเพลงนี้ให้นะครับฝากให้กับคนนี้หน่อยนะครับคือถ้าผมเป็นดีเจฝากแล้วกูจะรู้เหรอว่าเป็นใครก็บอกชื่อเขาไปเลยไม่ได้ครับเดี๋ยวไอ้นี่ครับอันนี้
เดี๋ยวเขารู้เขาฟังอยู่
เดี๋ยวก็ฟังอยู่
แต่ไอที่ฝากผ่านดีเจเนี่ยไม่เท่าไหร่ พวกโฟนลิงก์แพ็คลิงก์ดีกว่า152 151เนี่ย
อาย
พี่ครับเบอร์แล้วไม่
1144แล้วค่ะ162แล้วค่ะอายค่ะอาย
พอโทรไปปุ๊บพี่ครับฝากนี่นะครับพี่ ฝากหัวใจ ให้กัน นั่นแหละ เขาก็จะอ๋อแต่ถ้าเกิดเราโชคดีเราจะ โทรไปแล้วเจอคนที่เขารับสาย152 162เนี่ยคนเดิมพอเขาจำได้เขาถามว่า ยังไม่ดีกันครับ <laughs> คือเป็นสื่อกลางที่รู้ไปเลยอ่ะเพราะว่า
แล้วก็เพจแพ็กลิงก์เนี่ยเป็นอะไรที่แบบเวลาแบบว่า เศร้า สุขก็จะแบบ มันก็เหมือนSMS เหมือนไลน์ปัจจุบัน ต้องมาไล่ดูดูไปน้ำตาก็ตกในไปดูไปก็น้ำตาตกในไปเรื่อยๆทำไมเขาถึงอย่างนี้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 แล้วก็เพลงเนี่ยบอกมาเลยแต่ละเพลงในยุคนั้นอ่ะถ้าคนในวัยเดียวกันเนี่ย กดกันเข้ามาเขียนกันเข้ามาเพลงช้ำใจที่สุดเหมือนโดนบอกเลิก
เป็นเพลงที่เกี่ยวกับแพ็คลิงก์เลยผมร้องให้ฟังได้ร้องเป็นพูดดีกว่า วันไหนถูกทิ้งแพ็คลิงก์มาบอก <laughs> เคยฟังเปล่า เอาไม่เคยเหรอ วันไหนถูกทิ้งแพ็คลิงก์มาบอกเอ้ยไม่ไปเปิดฟังดู
แล้วก็เพลงเนี่ย อ่ะผมใบ้ชื่อนักร้อง RS เป็นผู้ชาย ดังมาก ก็คือพี่เจมส์เพลงอะไรที่เราส่วนใหญ่เนี่ยในวัยรุ่นตอนนั้นเนี่ยจะใช้ในการที่ทำร้ายจิตใจตัวเองแล้วก็ส่งต่อไปบอกให้กับทุกคนว่าบอกเขาเลย
กูตอบได้ข้อนี้ ยอม
ยอมไปข้าวมันไก่
กำมันไก่ มึงคิดเนี่ยมึงคิดดูเลยไอ้ความเจ็บช้ำเนี่ยคือผู้หญิงไม่รักมึงอ่ะ
ไม่ใช่ เขาก็สับไก่ใช่ป่ะสับไก่แล้วก็ตบให้แบนอีก
มึงคิดดู ยอมที่จะแปลงตัวเองจากคนคนหนึ่งที่มีความสามารถให้เป็นแค่ไก่อ่ะ
คิดดูเด็มึงก็บ้า
ยอม เป็นข้าวมันไก่
ไม่ใช่มันคือเพลงเนี่ยที่ทุกคนอ่ะวิทยุทุกคนต้องเปิด ฉันคง
ไม่
อาจทำให้เธอ
ห้ามร้องเกิน7คำไอ้ใหญ่มึงร้อง7กูร้อง7เป็น14จบเพลง
เนี่ยเพลงนี้เป็นเพลงที่แบบโอ้โหพีคมากแล้ว
คนแต่งก็รู้จักกันนะ
ก็อย่างแบบเพลงของถ้าพี่เจเจตรินเนี่ยดังสุดเลย
แววตา นี่อะไรอีกอันหนึ่ง
เนี่ยถ้าสมัยก่อนเนี่ยนอกจากเพลงต้องมีท่าด้วย ให้ทายทุกคนทายกันเข้ามานะ
ตอบกูตอบคาซอย ไม่มึงไปเต้นอย่างนี้หน้าวินเด้โดนตีนคาซอยไม่คาใจ ก็มันคาใจ ลึก ไอ้มึงร้องเพลงเหมือนเล่นโขนเลย
แล้วก็ เพลงต่อไปให้ทายกันไอ้เล็กทายนะ1
อ่ะ
2 3
กูรู้ ของนุกสุทธิดา
ถอนสายบัว รุ่นเดียวกัน
ตากูบ้าง
อีแรงกินกล้วย
โอ้ย
อ๋อ
แล้ว ยัง
1 2 3
อันนี้มันง่าย มึงเจอท่านี้ดีกว่า
เออ
เฮ้ย
เก่งเว้ย เก่งว่ะ
ไอ้นี่ทำไมมึงรู้เยอะจังวะแต่กูว่ามีเพลงเนี่ยมึงไม่มีทางรู้ ดูที่นี่
เหมาะ
ไม่ใช่
พี่คะหัวเทียนบอดเฮ้ยเติมอันนี้สิไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ กูเฉลยเลย เอาติดไฟใส่เท้า
โอ้ท่ามึงไม่ได้เลยกูคิดว่านั่งรถเข็นแล้วลุกมาแล้วลื่น
ไม่ใช่เหรอ เต้นไงวะ
เป็นไง
ไอ้ครูมึงมานี่นะ
มาดิ มาด่วนเลยเร็วๆ
ไม่ไอ้นี่มันเป็นแดนเซอร์เรา
เป็นครูสอนแดนเซอร์เป็นแดนเซอร์เก่าผมด้วย
เต้นนี้เต้นท่าติดไฟ นี่เมื่อกี้กูทำท่านี้ได้แล้วแต่ไอ้ตอนนี้ไอ้อย่างเงี้ยกูทำไม่เป็น เห็นป่ะ เห็นป่ะกูเป็นคนที่มีทักษะการเรียนรู้เขาสอนกูนี่เดียวกูทำได้
คีตาตอนออกเทปหมดเงินแกะให้ครูสอนผมประมาณ 100,000
ไป นอกจากการร้องเพี้ยนแล้วไอ้เหี้ยไอ้เต้นคอม กูสามารถเต้นให้แดนเซอร์งงว่ากูเต้นถูกหรือมาเต้นผิดอ่ะ
คนนี้เขาหัวเราะเลย <laughs> ไม่ใช่ท่านี้ไอ้เหี้ยไม่ใช่ ติดไฟใส่เท้าเนี่ย
ใช่เมื่อกี้เขาเต้นอย่างนี้มันจะมีอย่างนี้ด้วย
นี่เขาเขียนว่าอะไร ทับเท้าไฟ
กูนึกว่ากูกินเจแล้วกูวิ่งบนไฟ ไม่มันมีสมัยก่อนเนี่ยคนที่ออกแบบท่าเต้นอ่ะ
เขาก็จะมี
ของฝันดีฝันเด่นหรือแม้กระทั่งของพี่เต๋ารู้ว่าใคร พี่ป๊อตเมอร์ดอนด็อก
พี่ป๊อตเหมือนเราเป็นครู
เขาเป็น photography
ก่อนที่จะเป็นนักร้องนะ
ไอ้ท่าเนี่ยถอนไอ้ท่าเนี่ยก็เป็นแค่เนี้ย
เนี่ยเป็นครูสอนพวกผม เป็นดีลอรี่บาทจะได้ไม่โดนลิขสิทธิ์ไง
เขาก็สอน ก็เป็นแค่เนี้ยเป็นแค่สันนิบาต
บารีบอนี่ดาตนี่จะได้ไม่โดนลิขสิทธิ์
ใช่เขาก็จะสอน
แต่งเองอ่ะแต่งเอง
นั่นแหละแล้วเขาก็มาสอนเราท่านี้แล้วบอกว่าหัวไม่อย่างเงี้ย
จำไม่ได้ นั่นแหละหัวไม่เน่งอ่ะเขาเป็นคนสอนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็นี่ด้วยท่าถอนสายบัวด้วยพี่ป๊อต ก่อนที่เขาจะออกอัลบั้มของ Modern Dog บรรจงร้อยเป็นมาลัย อันนั้นพี่ป๊อเขาไม่เต้นเขาใช้
ใครมีเนี่ยในยุค 90 นั้นนึกถึงศิลปินคนไหนบอกท่าคุณมาก็ได้อันนี้อย่างนี้
เฮ้ยไม่ต้องให้กูเต้นแล้วนะ
เขาบอกว่าเพลงของทาทา
อะไรวะ
รบกวนมารักกันไง
ก็ไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะใช่ป่าวะ
ใช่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 นี่หูนี่รุ่นเดียวกันนี่เขาถ่ายตอนมิวสิกวิดีโอ
ไอ้นี่เขาดีผ้าขาวบนบ่าซ้าย
ตื้อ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 
มีอย่างงี้
ตื้อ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 อันนี้รายการของพี่
สารแหน่
กินอัน
นี่อย่างนี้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 ท่า
มึงทำท่าเดี๋ยวกูทำดนตรีให้
อ่ะ
ตึงตึงตึง หนึ่งสองสามตึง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 
ไอ้เหี้ยนั่นก็จะหกด้าน
จำกันได้
มาแล้วตลกมาแล้วมากันเป็นแถวละงานนี้งานใหญ่ไม่จริงๆแล้วเนี่ยยุคนั้นเป็นยุคที่เป็นงานศิลปะเยอะ ไม่ใช่แบบว่าอะไรนะคือเรากำลังบอกว่ามันเป็น ยุคที่มี detail มากมายมีท่าเต้นมีการออกแบบปกอัลบั้มนู่นนี่นั่น
ใช่
ใช่ป่ะเราจะเห็นแม้กระทั่ง เขาเรียกว่า อะไรนะมันเป็นเหมือนกับภาพจำ
เราถูกทีและสอนมาว่าการที่เราจะเป็นศิลปินและคนจะซื้อเทปเราได้เนี่ยมันต้องมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบให้คนที่เขาซื้อเทปเนี่ยรู้สึกว่าเขาคุ้มค่า เสื้อผ้าหน้าผมดนตรีเพลง10 เพลง12 เพลงอยู่ในอัลบั้มต้องฟังได้
และศิลปินระดับโลกมาดูงานที่ไทยและนำไปใช้ด้วยนะ
ใคร
ไมเคิลแจ็คสัน
ดูไงวะ
รูปสายันนะ รูปเป่ารูปเป่ารูปสายัน ไม่หาอีกเว้ย